นี่เขาเรียกใบอะไรเนี่ยทำไมมันแดงสวยอย่างงี้ ทำไมมันลายสวยอย่างนี้ อ่ะต้น อ่ะต้นต้นบอนนะครับต้นบอน บอลสีแดงสีชมพูนะครับบอลนอนหนูนะครับไม่ใช่ฟุตบอลโลกนะครับ เอาละครับนักเรียนเดี๋ยวจะพามาดูธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นผู้ใบอะไรนะครับ โอ้แต่กล้องมาดูนี่แมงอะไรกันไม่รู้ครับโอ้โหเต่าทองหรือเปล่าแปลกประหลาดมากครับเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายจะชัดๆโอ้โหแมลงเต่าทองสองผัวเมียนะครับแสมาจูจีกันนะครับเอาละเราจะมาตัดไม้ เรามาตัด ตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเอาไปลองไปสกัดดูนะครับทำเป็นสีของธรรมชาติอ่าตอนนี้ไม่รู้ครูก็ไม่รู้ใบอะไรแล้วเอามั่วไว้ก่อนแล้ว ตัดไว้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวทำเป็นสีธรรมชาติได้สองใบแล้วนะครับ ดอกอัญชัน เดี๋ยวเราตัดดอกอัญชันเอาไว้นะครับ ดอกอัญชันดูที่ว่าจะเป็นแนวท้องฟ้าได้หรือเปล่า อ่ะมีเหี่ยวนะครับยังมีเหี่ยวโอ้ตัดไปก็จะขาดไม่นานเนี่ยโอ้มีเยอะเหมือนกันนี่เอามือเปล่าทำได้ไหม เอามือเปล่าทำก็ได้นะครับมือเปล่าทำก็ได้นะครับมาไปกล้องไหลตามมาเห็นดอกเนี้ยตัดเอาไว้เลยครับเดี๋ยวเราไปสกัดเป็นธรรมชาติกันนะครับ อ่าสวยมากเลยครับตัดไว้ก่อนนะครับ จะไปใส่หิ้งพระหรือเปล่าครับดอกไม้แบบเนี้ย ใส่หิ้งพระได้ไหมครับ ได้แค่เขาบอกว่าได้ด้วยนะเนี่ย สวัสดีสุนัขแหมสุนัขก็เป็นธรรมชาตินะครับสุนัขเป็นธรรมชาติ อืมอ่าอันนี้ ใบเตยนะครับเอาไปทำเป็น ขนมนมเนยอะไรก็ได้ อันนี้ใช่ใบเตยหอมต่อดมกลิ่นไหม อ่าเตยหอมนะครับกลิ่นกลิ่นฟุ้งเลยนะครับ กลิ่นนะครับความจริงเอามือดึงเองก็ได้นะครับตอนนี้เราไม่อยากเอามือดึง กลัวมันคันๆอ่ะหล่นไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ เอาสักใบ สกัดใบเตยเนี่ยอาจจะ นะครับดอกสีม่วงครับไม่รู้ ชื่อดอกอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ดอกอะไรก็ไม่รู้ มีหลายมีหลายดอกมีมือดึงเลยครับ เป็นดอกสีเหลืองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า มะระขี้นก เราจะเอาดอกเนี่ยมาทำเป็นสีเหลืองไปไปลองดู หลังจากได้ใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับไปทำการวาดรูปกันนะครับออกแบบเป็นรูป เกี่ยวกับบ้านวิวทิวทัศน์หรืออะไรก็ที่อยู่ที่ใกล้ตัวเองมากที่สุดนะครับ เด็กก็ออกแบบเลยสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเองอะไรก็ได้ โดยการวาดเป็นลายดินสอนะครับเพราะว่า พอเราวาดสำเร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาใบไม้หรือ ดอกไม้นี่แหละเอามาบีบมาขยี้มาขยำ มาขยี้กึกกึ๋ยนะครับแล้วก็ขยี้กดลงไปในภาพ ตามใจจะให้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ พอทำเสร็จเราก็ตัดเส้นให้มันชัดเจนนะครับ คุณครูเอาเกี่ยวกับบ้านในป่านะครับ นี่มาแล้วใช้ดอกกุหลาบสีชมพูขยี้ลงไปปรากฏว่าน้ำสีออกมาทันทีครับ ก็จะมีผงสีเราก็อาจจะใช้แปรงปลาอะไรปัดก็ได้ ดอกไม้สีม่วงครับโอ้โหนี่สีนี่ออกดีจังเลยนะครับทำเป็นรูปบ้านสีม่วง ส่วนสีเขียวนี่ก็เราก็จับเอาเลยครับใบไม้สีเขียวของเราแหละเอามาขยี้ขยี้เป็นพื้น นะ นักเรียนก็ทำเป็นวิวทิวทัศน์เป็นอะไรก็ได้ภูเขาดวงอาทิตย์โอ้ไม่ห้ามตามใจนักเรียนครับดอกกุหลาบสีแดงอมชมพูขยี้ขยี้ดูสิ ดอกกุหลาบนี่จะฝืดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำสีไม่ค่อยออก อ่าใบ ใบนี้ใบอยู่ข้างป่านะครับอันนี้ก็ฝืดเหมือนกันแต่ก็อมสีเขียว มังคุดโอ้โหมากินตะกี้นี้เองครับเอามังคุดมาถูดูสิจะได้สีน้ำตาลไหม เอ๊ะปรากฏว่ามังคุดแฉะเลยงานนี้เออไม่ค่อยออกผิดด้านนะครับจืด ใบอัญชันทำเป็นท้องฟ้านะครับ เนี่ยถูลงไปเลยเป็นท้องฟ้า เอาแบบง่ายๆไม่ได้เอายากถ้าเอาแบบยากนี่จะต้องไปรวบรวมใบมาหลายๆแล้วก็หาผ้า ผ้าได้ดิบเอามาห่อกับพืชอีกแล้วก็บิดบิดบิดให้เป็นน้ำโอ้โหมันนานเสียจังหวะมาก พอเราเป็นเด็กครับเอาถูลงไปเลยจับใบไม้สีอะไรลองถูๆดูแต่เวลาเราทำก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เผื่อมีหนอนมีแมลงมันต่อยเอายุ่งเลยนะครับ อ่านี่พุ่มไม้ครับใช้ใบ ใบตำลึงครับใบตำลึงนี่จะออกดีมากครับเพราะว่าใบตำลึงในวิตามินซีสูงนะครับ นะวันนี้เราเรียนศิลปะแบบบูรณาการทางวิทยาศาสตร์นะครับ โดยเราไปทดลองหาพืชพันธุ์ต่างๆเอามาทดสอบดูว่าสกัดเป็นสีได้ไหม ทาเป็นสีแบบปกติแล้วนี่แหละ พอเสร็จปุ๊บถ้าภาพไม่ชัดนักเรียนก็เอาสีไม้ดำตัดนะครับถ้ามีสีเมจิกสีดำก็ตัดได้ตัดเลยนะครับ พอนักเรียนทำเสร็จปุ๊บก็จะมีอัลบั้มนะครับอัลบั้มเกี่ยวกับศิลปะให้เราไปสะสมเก็บไว้ในไลน์กลุ่มนะครับอย่าลืมนะเขียนชื่อชั้นที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะครับพวกเราชอบลืม เอาละนักเรียนดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยขยี้ขยำขยี้ขยำแล้วก็ถูลงไปอันนี้ทำเป็นดอกไม้สีม่วงนะครับดอกไม้สีม่วง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งกันทีหลัง อ่าขยี้ขยี้อย่างเดียว อ่าต้อง speed วิดีโอหน่อยถ้าไม่ speed หลังจากนั้นนักเรียนสามารถจะใช้สีต่างๆเอามาผสมผสานได้นะครับเป็นการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นสีไม้หรือสีชอล์ก หรือบางคนไม่มีสีไม้สีชอล์กก็ไม่จำเป็นครับอาจจะใช้สีพืชนี่แหละแล้วก็ใช้ดินสอดำมาตัดเส้นเข้าไปเลยนะครับ บันไดสีเขียวนะเติมหญ้าสักสองสามต้นแต่เราไม่ต้องวาดเยอะนะครับ แต่เราเน้นเน้นสีจากพืช เอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดใน ต่างๆนะครับเอามาสร้างสรรค์ อันนี้ต้นไม้อยู่ใกล้บ้าน บ้านอยู่ใกล้คน พุ่มไม้อยู่ใกล้ท้องฟ้า ท้องฟ้าอยู่ใกล้ภูเขาโอ้ยอะไรก็ใกล้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย นะก้อนเมฆก้อนเมฆก็ใกล้ท้องฟ้าอีกนะครับ ส่วนบ้านเนี่ย ใกล้พื้นดินอ่าอันนี้ใช้เมจิกดำตัดเส้นเลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ เป็นบ้านหลังกระต๊อบมีโอ่งแดงใส่น้ำเอาไว้ล้างเท้าก่อนขึ้นไป อ่าแล้วก็ตัดเส้นทำเป็นระเบียงสามมิติ อ่า แล้วก็ทำเป็นพื้นน้ำเดี๋ยวเอาวาดเรือใส่ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเรือนี่จะไปใส่ตอนหลังนะครับ อ่าแล้วก็สีไม้ลงเลยช่วยเข้าไปเป็นใบบัวนะครับ เราจะมาเติมเป็นดอกบัวสีชมพูกันชมพูสีแดงอะไรพวกนี้ เป็นแบบมีคลองน้ำเล็กๆอยู่หน้าบ้าน อ่าใบบัวสีเขียวนะครับ แล้วเราก็เอาสีอะไรก็ได้ที่สามารถขึ้นเป็นเส้นได้ก็ทำเลยนะครับ อันนี้กลุ่มดอกบัวอีกทีบัวบานที่บัวบาน นี่แล้วก็เติมผักผลไม้เข้าไป นิดหน่อยแอปเปิลแอปเปิลอะไรก็ใส่เข้าไปเลยครับ สวยงามเลยตอนนี้นะ ใส่ลายเข้าไปอีก สีไม้ช่วยเสริมได้นะครับสีไม้สีชอล์กช่วยเสริมได้ นักเรียนก็ค่อยๆหาใบไม้ใบพืชอยู่ในบ้านเรานั่นแหละครับในรั้วบ้าน นะไล่ตั้งแต่หญ้าขึ้นมาเลยนะไม่แต่ดินก็ยังทำได้เลยนะครับ ดินและแตะน้ำนิดนึงมาทานะครับเนี่ยผลงานสำเร็จแล้วได้แล้วครับ วาดภาพสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเองนะจับเอามาใส่เป็นธรรมชาติของหนูเลยนะครับ ก็อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่นะครับส่งลายอ่านี่รูปหนึ่งครับอันนี้เป็นต้นไม้ใช้ใบตำลึงนะครับ ใช้ใบตำลึงพอดีไม่ได้ได้สาธิตขั้นตอนเอาไว้ให้พวกเราดูซูมกันแล้วกัน เดี๋ยวสอนซูมอันนี้คนที่ไม่ได้ดูซูมก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ คือดูซูมก็มาดูตรงนี้พอมาดูออนไลน์ตรงนี้ก็ไปดูซูมคะแนนได้เท่ากันนะครับแต่ถ้าเราส่งผลงานมาก็จะได้เท่ากันนะครับ เอาละเติมหญ้านักเรียนก็ดูเอาเลยนะครับ รอบนี้ไม่เปิดเพลงนะครับรอบนี้ไม่เปิดเพลงเอาเสียงสดๆเลยฟังเอานะครับ เสร็จหรือยังเอ่ยพอดีลืมทำขั้นตอนเอาไว้เราดูตอนซูมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำใบไม้แบบนี้ให้ดูนะ เอาละ อย่าลืมส่งภาพมาที่ไลน์กลุ่มนะครับ เสียดายไม่ได้เปิดโรงเรียนคิดถึงเด็กๆมากนะจ๊ะไม่รู้เด็กเป็นยังไงบ้างฝีมือฝีไม้อ่อนอะไรละทวยแล้วมั้งเนี่ย ทำด้วยตัวเองเลยนะพ่อแม่แนะนำได้อย่าให้พ่อแม่ทำเองนะสงสารพ่อแม่นะครับ เอาละสวยงามครับนี่เป็นการตกแต่งเติมใบไม้เติมอะไรต่างๆเข้าไปครับนี่เป็นขั้นตอนตกแต่งนะครับ ใบตำลึงเนี่ยจะเด่นชัดมากเลย ทำไมเป็นสีเข้มล่ะก็บีบน้ำทิ้งเอาไว้นะครับเอาละไปลองทำนะครับ